สวัสดีครับ นี่เป็น VCD สอนการเรียนรู้ ในการเล่นหุ้นโดยใช้เทคนิคนะครับ ภาพที่เห็นนี้ ในหน้าจอนี้เป็นรูปโต๊ะ2ตัวนะครับ เรามาดูกันนะครับ โต๊ะซ้ายกับโต๊ะทางขวานะครับ ท่านว่าโต๊ะตัวไหน กว้างกว่ากันครับ และดูเหมือนตัวซ้ายใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงมันเท่ากันนะครับ ความกว้าง ของตัวโต๊ะครับ บริเวณนี้นะครับ กับบริเวณนี้นะครับ มันเท่ากันนะครับ ถ้าท่านมีไม้บรรทัดลองเอามาวัดดูก็ได้นะครับ ว่ามันจะเท่ากันหรือเปล่านะครับ เราถูกสายตาเราหลอกนะครับ เหมือน เราอยู่ในตลาดหุ้น ถ้าเราไปนั่งจ้องมอง หน้าจอก็จะถูก การหลอกลวงได้นะครับ ดูภาพต่อไปนะครับ ภาพนี้ ระหว่าง สัตว์ประหลาดตัวข้างหน้าตัวนี้นะครับ กับสัตว์ประหลาดตัวข้างหลัง ก็จะเห็นได้ว่าตัวข้างหลังดูเหมือนตัวใหญ่กว่าใช่ไหมครับ และดูน่ากลัวกว่าด้วยใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงมัน ตัวเท่ากันนะครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราถูก ภาพทำให้คิดไปว่า ตัวข้างหลังเป็นภาพ เป็นตัวสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวกว่า นะครับ แต่จริงๆแล้วมัน อันเดียวกัน นะครับ ในตลาดหุ้นก็เหมือนกันครับ เราจะถูก สิ่งเร้าต่างๆลวงตาและลวงใจ ให้กลัว ให้เกิดความรู้สึกนะครับ งั้นเราจะต้อง หันมา ใช้เครื่องมือเครื่องไม้แทนนะครับ ถ้าเราใช้ความรู้สึกและอารมณ์ตัดสิน ก็อาจจะผิดพลาดได้ นะครับ ครับ การเรียนรู้ทางด้านเทคนิคเพื่อที่เราจะได้ศึกษารูปแบบ ของแนวโน้มนะครับ รูปแบบหลักของแนวโน้มก็มีแค่2แบบนี้เองนะครับ ก็คือ 1 รูปแบบการกลับตัวครับ หรือว่า reversal pattern นะครับ 2 ก็คือรูปแบบต่อเนื่องนะครับ continuous pattern นะครับ รูปแบบการกลับตัวเนี่ยนะครับ มันมีความสำคัญอะไรนะครับ ก็คือ ถ้าเกิด ในทางเทคนิคจะเกิดรูปแบบการกลับตัวเนี่ยครับ เราต้อง เข้ามาดูนะครับ เราต้องมาเฝ้ามองความเคลื่อนไหวของราคา เพื่อหาการ กลับตัวของแนวโน้มนะครับในการกลับตัวจะเป็นเบาะแสเตือน การปรับตัวในแนวโน้มมันรูปแบบต่างๆนะครับ คือถ้าหุ้นกำลังลงอยู่เนี่ย จะเกิดรูปแบบการกลับตัวเราต้องรีบเข้ามาดูละ เราก็เข้ามาทำการซื้อ ในขณะเดียวกันถ้าหุ้นกำลังขึ้นแล้วมันจะเกิดรูปแบบการกลับตัว เราก็ต้องขายออกไปก่อนนะครับให้ ถ้าเราทำได้ทุกๆครั้งก็จะเป็นจังหวะการลงทุนที่ถูกต้องนะครับ สองก็คือรูปแบบต่อเนื่องนะครับเรามาศึกษาว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบต่อเนื่องหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะบางทีเราไม่แน่ใจว่า หุ้นจะไปได้อยู่หรือเปล่าหรือหุ้นจะลงต่อหรือเปล่านะครับ การศึกษารูปแบบการต่อเนื่อง ก็จะ ให้ได้ประโยชน์จากการลงทุนเพราะว่า เรายังไม่ต้องขายไม่ต้องซื้อยังคงสภาวะอันนั้น ไปก่อนนะครับ เราศึกษาแค่นี้นะครับในเบื้องต้นนะครับในซีดีชุดนี้เราจะศึกษาแค่ รูปแบบ2แบบนี้เท่านั้นเองในตลาดหุ้นนะครับเราจะมีอะไรบ้างนะครับเราจะแนะนำต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมาดู ครับว่าเราจะต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้อะไรบ้างนะครับในการ วิเคราะห์หุ้น นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับที่เราเห็น จากหน้าจอนี้นะครับก็คือกราฟแท่งเทียนนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะ เป็นกราฟบาร์ก็ได้นะครับ หรือเป็นกราฟแบบเส้นก็ได้นะครับแต่ว่า สิ่งที่สามารถทำให้เรา เห็นแนวโน้มได้ก็คือ กราฟแท่งเทียนนะครับซึ่งเขาจะนิยมกันนะครับ แล้วก็จะมี นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ มีทั้งแบบ simple แล้วก็เป็นแบบ exponential นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์ก็คือ Bollinger Band นะครับ แล้วก็ Parabolic SAR นะครับ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้นะครับ ใช้ในการ ดูว่า อะไร จะเป็นยังไง หรือจะแนวโน้มของราคาหุ้นจะเป็นยังไงนะครับ และ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Indicator นะครับ สามารถ แอดเข้าไปได้นะครับ Indicator นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับยกตัวอย่างให้ ชมเฉยๆนะครับ ต้องรู้จักกันก่อนครับ ว่าเราจะวิเคราะห์จะมีอะไรบ้าง นะครับ ก็จะได้ ข้อมูลที่มากพอนะครับในการวิเคราะห์ นะครับ จะเห็นว่าถ้า เปิดมาพร้อมกันหมดอย่างนี้คงจะปวดหัวแน่นะครับละลายตาแน่ๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราควรจะวิเคราะห์โดยใช้ ทีละอย่างนะครับแล้วก็ ไว้ประกอบกัน นะครับในความหมายของแต่ละอันเนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ทีละเรื่องนะครับทีละบททีละบทแต่สิ่งพวกนี้เราต้อง ใช้ทั้งหมดนะครับตอนนี้จะเอาออกไปก่อนนะครับเอา indicator ออกไปก่อน แล้วก็เอา overlay ออกไปก่อนนะครับ อีกอันนึงก็คือ ไฟโบนัชชีนะครับก็จะมี การลากเส้นนะครับ จากจุดสูงสุดไปจุดต่ำสุดนี่ครับก็จะได้ค่าต่างๆเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ออกไปครับ แล้วก็มี ใช้เทรนด์นะครับในการวิเคราะห์แนวโน้ม นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือ ในการวิเคราะห์ นะครับก็แค่นี้นะครับ จะมาศึกษาเรื่อง เหล่านี้กันนะครับ เราจะดูในบทต่อไปแล้วกันนะครับ